สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึงปัญหาวันก่อสร้าง นะครับ ที่ว่าหลายๆรังที่เล่นมา เป็นปีแล้วนะ ก็จะก่อสร้างจนเต็ม 25 ครบหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้ก่อสร้างแล้ว นะครับ แล้ว ถ้าลงเกาะโอเคมันก็ มี คะแนนเสริมช่วยใช่ไหมเสริมสิ่งก่อสร้างมาช่วยแต่ถ้ายังไม่ได้ลงเกาะ เนี่ยผมยังไม่ได้ลงเกาะ ผมรอลงเกาะอยู่นะครับเนี่ย ยังอยู่ในช่วงลงทะเบียนเนี่ยตั้ง 20-30 วันเนี่ยนะครับเป็นเดือนน่ะ ทำไงอ่ะ แฟรี่เขาก็ ออกตัวแก้มานะครับ ก็คือ นี่วันนี้พัฒนารังมดก็คือก่อสร้างนะครับวันจันทร์ใช่ป่ะ นี่ครับ รายการสุดท้ายตัวมันเล็กเนาะผมถ่ายรูปไว้แล้ว นี่ <laughs> ใช้กำลังหนึ่งแต้มนอกพื้นที่ฤดูกาล นะครับหลังจากเข้าสู่ช่วงการแข่งขันครั้งแรก ในบางฤดูกาลคะแนนจะเพิ่มขึ้น อาจจะหมายถึงข้างหลังเพิ่มขึ้นมั้งผมไม่แน่ใจ นะครับ แต่ว่าเนี่ยใช้กำลังหนึ่งจะได้ 10,000 แต้ม นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ก็ ไอตัว อีเวนต์เนี่ยมันจะมาตอน 7:30 รอหน่อย นะครับบางคนไปตีจิ้งจกตีเม่นอะไรเนี่ยตอน ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็ทำให้ อ่ะส่งเลยส่งเลยส่งเลย อ่ะอุ๊ยทันไหมเนี่ย ว้ายไม่ทัน โอ้ ไปส่งไปตี กำลังเดินทัพไม่ทันกำลังรวมพลทัน ไปส่งไป ปั๊บก็ให้ เอา ไป <laughs> โอเค ส่งไป3ทัพ นะครับส่งไป3ทัพ มันจะได้คะแนนตอนไหนวะ ยังไม่ได้นะนี่ยังศูนย์อยู่นะ คะแนนใช้กำลัง นะครับ น่าจะหมายถึงไอ้ตรงเนี้ย นะครับ เนี่ยกำลังเนี่ยไอ้ตัวแมงสาบเนี่ยนะครับ แน่นอนครับผมตีไปแต่เช้าแล้ว <laughs> พลาด เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามันมีคะแนนช่วยตรงนี้นะครับ <laughs> ส่งไปตีแต่เช้าเลย เปิดเม่นไป ซะ อันนี้ เสร็จเร็วกว่าน่าจะ ได้ตีก่อน นะครับ รอ38วิ ใช่ไหมเดินไปแล้วก็ไปตีเม่นนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ตีเม่นมันใช้เท่าไหร่20ป่ะ ใช้20ใช่ไหม20 1คะแนนเท่ากับ 10,000 เฮ้ยต้องกดเบอร์รี่ด้วยป่ะอ๋อไม่เกี่ยวมั้ย เดี๋ยวลองดูแบบไม่กดเบอร์รี่นะครับ20คะแนนก็ 200,000 นะครับ 200,000 จะได้ไหม จะได้สักกี่อัน เฮ้ยนี่มันต้องล้านหนึ่งเนี่ย ลองดูแบบไม่กดเบอร์รี่ก่อน ลองดูแบบไม่กดเบอร์รี่ก่อน ไปแล้ว ป้าบก็ให้นี่ขึ้นจริงด้วย ขึ้นจริงด้วย เอาขึ้น 800,000 เลยเหรอ ขึ้นให้ 800,000 เลย นะครับหรือ4ทับ ทับเดียว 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 800,000 เลยเหรอ ถ้ากดเบอร์รี่อ่ะ ช่วยอีกไหม20ได้ 800,000 ใช่ป่ะ20ได้ 800,000 ที่เหลือยังไม่ออกนะครับที่เหลืออีก3ทับยังไม่ออกนะครับ เปิดเองตีเองมันซะเลยเสียเวลา <laughs> ลืม ว่าตัวเองก็มีหนอนน้อยอยู่5 นาทีเหรอนาทีเดียวก็พอไหม ตายไหม ตายแหละ ปกติเปิด5 นาทีนะครับอันนี้ทำคลิป เดี๋ยวจะนานไป อ๋อนี่จะไปถึงแล้วนี่ นี่ไม่ได้คนเดินมาแล้วไม่เป็นไร นี่ คนบนนี้จะเดินอ๋อนี่ยังไปเพิ่งจะเดินไปถึงรวมพล นี่จะเดินถึงตุ๊กแกละเดี๋ยวลองดูครับผมกดเบอร์รี่ไปแล้วนะ ถ้าได้อีก 800,000 ก็จะเป็น 1,600,000 แต่ถ้าได้2เท่า มันก็จะเป็น 1,600,000 เลยก็จะเป็นอะไร ก็จะเป็น 2,400,000 นะครับ 2.4 เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะได้คะแนนเท่าไหร่ กับการ ตีตุ๊กแกว่ากดเบอร์รี่จะช่วยไหมนะครับจะช่วยเพิ่มให้อีกไหม นะครับ20คะแนนแรกผมได้ 800,000 800,000 นะครับ 800K ก็คือ 800,000 นะครับ รอบนี้กดเบอร์รี่ครับป้าบป้าบคะแนนขึ้นเป็นเท่าไหร่ 1.6 ล้านหรือว่า2.4 ล้าน ขึ้นเป็น1.8 ล้าน เดี๋ยว มันคิดยังไงวะ <laughs> งงละ อาจจะกดเบอร์รี่ก็ช่วยใช่ไหมแต่ไม่ได้ช่วย2เท่า ช่วย 50% ใช่ป่ะ เดี๋ยวนะช่วย 50% เป็นเท่าไหร่วะ8ก็บวกอีก4ใช่ป่ะ8 2 16บวกอีก4ก็ต้อง20สิไม่ใช่18สิก็งงๆเว้ย อ่ะ18แล้วบวกอีกทีเท่าไหร่ได้อีกละ18แล้วบวกอีกเท่าไหร่เป็น38แล้วอ่ะ2ทับเลยป่ะทับเดียว ทับไอตีเมนเมื่อกี้ มันบวกเท่าไหร่วะตอนแรกมัน8แล้วก็กลายเป็น18ก็ตัวละ1เลย จาก8เป็น1ล้านเหรอ ยังไงวะ มันคิดคะแนนยังไงวะ อ้าวเดี๋ยวเหลืออีกทับหนึ่งกำลังเดิน20แต้มเหมือนกัน จาก38จะเป็นเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวนะ จากเท่าไหร่ จาก38นะ เราจะเป็น48หรือเปล่า48เปล่า48จาก 800,000นะครับถ้ากดเบอร์รี่จะได้1ล้าน ต่อ20คะแนนนะครับไปหาเอาเองแล้วกัน <laughs> เอาว่ากดเบอร์รี่ ช่วยให้ได้เพิ่มขึ้นจริง สำหรับคะแนนพิเศษ ที่แฟรี่ให้นะครับจากการ โอ้โหจะถึง3หอยไหมเนี่ย21ล้าน21ล้านก็ต้องตีพวกนี้21ตัวเอาได้ จิ้งจก10ไอ้นี่อีก10แล้วก็ตี อะไรวะ ตีแมงทั่วไปอีก นะครับแมงทั่วไปอีก10คะแนน10คะแนนถึงอยู่ โอ้แต่คุณต้องกดเบอร์รี่ตลอด ต้องกดเบอร์รี่ตลอด แต่มีสิทธิ์ถึงอยู่คุณก็จะได้อย่างน้อย3หอย3หอยได้อะไร3หอยได้เพชร 6,000 3,000คูณ2ก็ 6,000 ไข่2ใบนะครับ ซากสัตว์500สปอ200ผมคูณ2ไปแล้วนะ แล้วก็ได้เร่งได้ทรัพยากร คุ้มไหม ฮะ ไอ้จูจีมันจะคุยด้วย <laughs> เสียงนกครับเสียงนกนกที่เลี้ยงไว้ อยากรู้ว่านกอะไรไปดูในเพจผมนะชื่อเดียวกับช่องนี้แหละ เพจ Facebook <laughs> โอเค โอเคโอเค ก็ เอาถือว่าอย่างน้อยแฟรี่ก็ช่วยแก้ปัญหา ไม่ได้คะแนนเลยในวันก่อสร้าง ให้อย่าง พอได้นะ3หอยอะนะครับก็ไม่ขี้เหร่อะไรมาก นะครับไม่ขี้เหร่อะไรมากแค่คุณอย่าลืม อย่าเผลอตี จิ้งจกตีอะไรเม่นตีงูอะไรเนี่ยก่อน 7:30 นต้องให้อีเวนต์เปิดก่อนนะ อีเวนต์เปิดก่อน เนี่ยต้องให้อีเวนต์เปิดก่อน ถ้าอีเวนต์ยังไม่เปิดแล้วคุณไปตีเนี่ยคุณไม่ได้อะไรเลย นะครับเพราะผมตีไปแล้ว <laughs> ผมตีไป 3-4 ตัวแล้ว นะ ไม่รู้ไงลืมนะครับ โอเค มันเป็นคะแนนพิเศษที่แฟรี่มอบให้นะครับ คืออันนี้ ไม่งั้นคุณก็ต้องเอาเชื้อรามาอัพ นะครับนี่ผมยังไม่ได้อัพอ๋อ ถ้าจะเอา3หอยบางทีอาจจะตีแค่ตีแค่ไม่ถึงก็ได้แล้วก็อัพเชื้อราซะ นะครับแล้วคุณก็ลงมุดรู ทำเหมืองไปเพราะว่าวันอังคารเป็นวันเหมืองใช่ไหมคุณอาจจะลงตั้งแต่วันนี้ อาจจะไม่รอคะแนน ครบเพื่อจะ ทำหอยแล้วแต่คุณ อย่าลืมกดเบอร์รี่แล้วกัน นะครับอย่าลืมกดเบอร์รี่แล้วกัน นะจะได้มีคะแนนกับเขาบ้าง นะครับเชื้อราผมไม่น่าจะอัพพอแล้วมั้ง สัปดาห์ที่แล้วก็อัพไปแล้ว อัพไปหอยหรือ2หอยไม่รู้ นะครับอ๋อยังมีให้อัพอยู่อีกนิดหน่อยนะครับยังมีให้อัพอยู่อีกนิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน จะต้องใช้หรือไม่ใช้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็สำคัญอยู่นะครับ โอเคนะเข้าใจแล้วนะครับ ให้เก็บพลังงาน เอาไว้ นะครับเก็บแมงสาบเอาไว้รอจนอีเวนต์ โผล่ขึ้นมาตอน 7:30 นของวันจันทร์นะครับ 7:30 นนะ เซิร์ฟเปิด 7 โมง นะครับแต่อีเวนต์เปิด 7:30 นรออีเวนต์เปิดนะครับแล้วคุณค่อย ออกไปตีจิ้งจกตีตุ๊กแกตีเอาตุ๊กแกไม่เกี่ยว ถ้าอยู่ในเกาะเหมือนจะไม่มีอันนี้นะเหมือนจะไม่มีอันนี้นะครับ ต้องอยู่นอกเกาะ นะครับต้องอยู่นอกเกาะอยู่ดินแดนอุดมสมบูรณ์นี่แหละ นะครับ โอเคครับ ถ้า ชื่นชอบก็กดถูกใจถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดติดตามนะจ๊ะ มีอะไรสอบถามก็มาได้นะครับ ก็คุยกันในเพจก็ได้นะครับมันจะได้แปะลิงก์แปะรูปได้ นะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ได้คะแนนวันก่อสร้างแล้วจ้านี่ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกล้านขึ้นอีกล้านเป็นเท่าไหร่5,800,000 ใช่ แต่ต้องกดเบอร์รี่นะ เพราะนั้นช่วงที่กดเบอร์รี่รีบตีรีบตีรีบตี ตีให้หมดเลยคะแนนนะครับ โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ